ดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาผมในช่อง มานมินิทีวี วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Scary Stinger ที่ดีนั่นเอง ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับ กดเข้าเกมไปเลย เดี๋ยวผมจะเล่นด่าน ที่ 5นะครับ กูยิงนกนะครับ รอการเข้าเกมนะครับ นี่นะครับเข้าไปเลยนะครับ เอากุญแจเลยนะครับ แล้วก็ให้เข้าไปในห้องครัวนะครับ
Those little brats stand no chance against
เดี๋ยวเราจะไป หาขวดเบียร์กันนะครับ นี่นะครับแกะเลยนะครับ แกะฝานะครับ แล้วก็เอาฝามานะครับ
Still as handsome as ever.
ครูมาแล้วนะครับ ตอนนี้ครูก็เข้าไปในห้องทำงานครูนะครับ
Ah, my pretties. You can't hide from
ครูเห็นแล้วตอนนี้นะครับ เราก็ รีบเลยนะ
You can't hide from me.
นี่นะครับห้องปืน
Ah, my pretties.
นี่นะครับรหัสจะอยู่ตรงนี้นะครับ รหัส9437นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปใส่รหัสกันเลยนะครับ 9437 ได้แล้วนะครับ
I need to stay strong in order to crush those little
แล้วก็ เอา ฝาขวดเบียร์นะครับ ใส่เข้าไปในรูนะครับ
pests.
แล้วก็เอาลูกกระสุนมา2นัดนะครับ ใส่เข้าในปืนนะครับ
I could whack away every single kid in this neighborhood.
แล้วก็ใส่ผงปืนเพื่อความเหมือนจริงนะครับ ตอนนี้เราก็ไปหาที่ซ่อนนะครับ
You can't hide from me.
นี่นะ ครับ ต้องรีบเลยนะครับ
You're in so much trouble now, boy.
I'll make you pay for the misery you put me through.
ออกด้านนอกเลยก็ได้นะครับ รอกูนะครับ ถ้าเราอยู่ด้านนอกกูจะไม่
You think you can mess with me, boy?
ไล่นะครับ ก็รอกูนะครับให้กูเข้าไปเอาปืนนะครับ ตอนนี้กูก็กำลังเดินเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นด่านไหนก็คอมเมนต์มาด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ ตอนนี้กูเข้าไปในห้องปืนแล้วนะครับ นี่นะครับกูกำลัง เดินนะครับ กูก็กำลังจะยิงนกนะครับ เดี๋ยวดูคอยดู นกไม่ตายแต่คนตัวดำหมดแล้วนะครับตอนนี้ นกไม่ตายแต่คนเกือบตายแล้วครับ ผมก็ขอหยุดคลิปไปแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับ